มือใหม่หลายท่านยังไม่ทราบนะคะว่า ตรงหน้ารับความสำเร็จจากการสร้างคลิป Reels นั้น แต่ละตัวมีความหมายว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะพาเข้าไปดูนะคะ พี่ๆไปที่แดชบอร์ดนะคะ ดูตามเปิ้ลได้เลยนะคะ บนหัวเปิ้ลนะคะ ไปที่แดชบอร์ดแล้วก็ไปที่รับความสำเร็จการสร้างคลิป Reels นะคะ พอเรากดเข้ามาแล้ว เขาก็จะมีบอกว่าที่เป็นสีม่วงๆนะคะ สีม่วงๆหลายๆ อัน มีสี่ช่อง คุณโพสต์คลิปติดต่อกันมากี่สัปดาห์แล้ว เขาก็จะบอกตรงนี้นะคะ ถ้าเราโพสต์คลิปนะคะ ต่อเนื่องทุกสัปดาห์ ไม่ต้องทุกวันก็ได้นะคะ สัปดาห์หนึ่งขอให้เราได้ลงคลิป Reels นะคะ เขาก็จะขึ้นให้เราแบบนี้เรื่อยๆ แล้วการ challenge ของเรา ถ้าเกิดว่าครบ 4 สัปดาห์ การ challenge เขาก็จะขึ้นสีแดงให้ด้านล่าง เห็นไหมคะ การ challenge 4 สัปดาห์ เราทำคลิป Reels ตลอด ก็จะช่วยเปิดการมองเห็นได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ตัวที่ 2 ถัดลงมา ความสำเร็จแบบประจำ ความสำเร็จแบบประจำก็คือว่าที่เราทำคลิปนะคะ มียอดวิว 1,000 ครั้งกี่คลิป เห็นไหมคะ 1K 2K ก็คือ 2,000 ครั้งกี่คลิป 3K ก็คือ 3,000 ครั้งขึ้นไปกี่คลิป ถ้าเราทำได้กี่คลิปเขาก็จะขึ้นบอกเราตรงนี้นะคะ แสดงว่ายอดวิวของเรามีคนมาดูเยอะอะไรประมาณนั้น เขาก็ขึ้นแจ้งเตือนบอกเรานะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ความสำเร็จแบบครั้งเดียว ความสำเร็จแบบครั้งเดียวคืออะไร ก็คือความสามารถของเราในการทำคลิปลงไปใน Facebook นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเราเป็นนักสำรวจไหม ถ้าเราเข้าเงื่อนไขนี้ Facebook เขาก็จะขึ้นแถบสีแดงให้เรา ก่อนหน้านั้นก็คือจะเป็นสีเทานะคะ ถ้าใครยังไม่เข้าเกณฑ์ของอันไหน ถัดมาผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้คำ ด้านการใช้คำ เช่น แคปชั่น คำอธิบายต่างๆนะคะ ให้คนดึงดูดใจ พาดหัวคลิป ข้อความในคลิปอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่า AI เข้ามาตรวจ โดนใจตรงการใช้คำนั่นนี่ ดึงดูดคนเข้ามาได้เยอะ คุณก็จะได้สีแดงสีส้มเนี้ยขึ้นมาตรงหัวข้อนี้ นั่นก็คือคุณคือผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้คำนะคะ ผู้กำกับ ผู้กำกับก็คือคุณกำกับคลิปของคุณ คอนเทนต์ของคุณออกมายังไง คุณสมบัติของคุณถึงไหม ถ้าถึงเขาก็ให้สีแดงของเรามาเหมือนกันค่ะ นักรีมิกซ์ ก็แค่ไปรีมิกซ์คลิปของคนอื่น หรือคลิปของตัวเองก็ได้นะคะ เขาก็จะขึ้นแถบนี้ขึ้นมาให้เหมือนกัน หัวคิดสร้างสรรค์ข้อสุดท้าย ก็คือว่าเรามีหัวคิดสร้างสรรค์ในการทำคลิป มีไอเดียเจ๋งๆ สร้างสรรค์สิ่งต่างๆ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ มันจะมีเครื่องหมายตกใจข้างบน ริมสุดเลยอะค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเรากดเข้าไปดู เขาจะขึ้นมาบอกเราว่าการเล่น 1,000 2,000 และ 3,000 ครั้งนั้นจำนวนครั้งที่มีการเล่นคลิป reels แต่ละคลิปจากโปรไฟล์หรือเพจ 1,000 2,000 หรือ 3,000 ครั้ง เกณฑ์ชี้วัดเนี้ยอยู่ระหว่างการพิจารณาของเขาอาจจะไม่อัปเดตในทันทีนะคะ สมมติว่าเราไปนับของเราเอง ไอ้ 3,000 ครั้งเนี่ยอาจจะมากกว่า 20 แต่เขายังไม่อัปเดตให้อาจจะอยู่ประมาณ 5 6 7 อย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังไม่ real time เท่าไหร่ ใจเย็นนะคะ เดี๋ยวเขาก็อัปเดตให้ หัวข้อข้างล่างก็คือว่า การโพสต์คลิป reels ติดต่อกันจำนวนช่วงเวลา 7 วันติดต่อกันที่คุณโพสต์คลิปนะคะ ที่คุณโพสต์คลิป reels อย่างน้อย 1 คลิปต่อสัปดาห์ การโพสต์คลิป reels เป็นประจำจะช่วยให้คุณเข้าถึงผู้คนได้มากขึ้น เห็นไหมคะ เขาช่วยกระตุ้นเรา ถ้าเราลงคลิปทุกวันสม่ำเสมอ สักวัน AI เขาก็จะดันคลิปให้เราขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ทั้งนี้การที่เราทำครบทุกข้อในการสร้างความสำเร็จจากคลิป Reels นั้น ไม่ได้หมายความว่าเราจะเปิดสร้างรายได้ได้ทันทีนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว ถ้าเราทำผิดกฎระเบียบของ Facebook เราก็ตั้งค่าสร้างรายได้ไม่ได้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นใครที่ทำครบแล้ว ก็ทำคลิปให้ถูกกฎ มีความเป็นต้นฉบับสูงนะคะ Facebook เขาเห็นว่าเราเข้าเกณฑ์ เขาก็จะส่งคำเชิญมาให้เราได้ตั้งค่ารับเงินสร้างรายได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ลงคลิปทุกวันมีความสม่ำเสมอขยันอดทนนะคะ สู้ๆนะคะทุกคน